ของมาส่งแล้วครับคุณลูกค้า
มาเอาอะไรป่านนี้ฮะนี่มันกี่โมงกี่ยามแล้วมันสายไปครึ่งชั่วโมงแล้วอะแหกตาดูไหมว่ามันสายแค่ไหนอะของมันเน่ามันเสียหมดแล้วมันบูดหมดแล้วไปไหนก็ไปไปฉันไม่กินไม่จ่ายไม่เอาอะไรทั้งนั้นน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวฟังผมก่อนนะครับคุณลูกค้า
ไม่
อืมหิวอะเนี่ย สั่งอาหารดีกว่าจ้า เฮ้ยนี่ก็น่ากิน อันนี้ก็น่ากินอีกแล้วอ่ะ ต้องรอนานแน่เลย งั้นงั้นง่ายดีกว่าอาหารตามสั่ง นี่ โอเค เอาตัวนี้แหละ เรียบร้อย รอแป๊บจ้า ไม่นานจังวะ แค่อาหารตามสั่งเอง อือหือครึ่งชั่วโมงจ้า โทรตามนิดนึงได้ไหมเนี่ย เอ้า ไม่รับสายอีก อะไร
นี่ แม่จะไปซื้อของที่ตลาดอ่ะ จะไปซื้อของใช้ จะแวะร้านแอนหนูจะเอาอะไรไหมลูก
แม่ละจ้ะแม่ เดี๋ยวทำงานเสร็จอ่ะหนูจะสั่งอาหารมาทาน ไม่เกินสามสิบนาทีอะจ้ะแม่ อาหารน่าจะมาพอดี แม่น่าจะกลับมาบ้านพอดีอ่ะหนูว่า เดี๋ยวหนูสั่งเผื่อแม่นะจ๊ะ วันนี้แม่ยังไม่ทานอะไรเลยทั้งวันน่ะ ดื่มไปแค่กาแฟแก้วเดียวเอง
จ้าจ้าสั่งเผื่อแม่เลย เดี๋ยวแม่รีบกลับมากินข้าวด้วยนะจ๊ะ
โอ้ยอันนี้ก็น่ากิน เอ้ย อันนี้ให้แม่ดีกว่า ฮัลโหล
ฮัลโหลครับคุณลูกค้า ปักหมุดตรงใช่ไหมครับ
อ๋อค่ะ บ้านตรงหมุดค่ะ ใช่ค่ะ บ้านเลขที่หนึ่งแปดสองซอยเจ็ดค่ะ เข้ามาในซอยเลยค่ะ สีขาวๆเทาๆนั่นแหละค่ะ
อ๋อครับครับ สามสิบนาทีครับเดี๋ยวเดี๋ยวถึงแล้วนะครับครับครับ
โอเคค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ อ้าว พัชชัยยังไม่ส่งงานนี่หว่า ฮัลโหลแก แกจะเอางานมาส่งฉันตอนไหนเนี่ย ฉันจะสรุปยอดบริษัทมันจะสิ้นปีแล้ว อีกไม่กี่วันเนี่ยฉันจะรีบทำให้เสร็จ ไหนเจ้าของแกไหนเจ้าของคนอื่นอีก เฮ้ย
เออเดี๋ยวไปอีกสักพักแหละแก ขอทำอีกนิดเดียวเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป ทำอย่างกับบ้านเราอยู่ไกลกันอย่างนั้นแหละแหม
จ้า ก็รีบมาเพื่อโบนัสสิ้นปีสู้ๆนะแก เออเออมากินข้าวด้วยกันนะ ฉันสั่งของมาเยอะแยะเลย
โอเคโอเคแก
จ้า เจอกัน
จ้า
หนึ่งสองสี่ครับ
ได้แล้วค่ะ
ขอบคุณครับ
อืม ว่าไงเชอรี่
แม่ฉันไปร้านแกเมื่อกี้อ่ะ
อ๋อทำไมอ่ะได้ของไม่ครบเหรอ
แล้วแม่ฉันออกจากร้านแกนานหรือยัง ปกติไม่นานขนาดเนี้ยฉันว่ามันผิดปกติอ่ะฉันเป็นห่วง
อ้าวเหรอ แต่ว่าแม่แกออกจากร้านฉันไปนานแล้วนะ ได้ของก็น่าจะครบนะอืม โอเคโอเคลองโทรหาแกใหม่นะ โอเคโอเค จ้า
ทำไมแม่ไม่รับสายเนี่ย ใจไม่ดีเลย วันนี้ปะเนี่ย
เชอรี่ ฉันเอางานมาให้เธอดู
อืม อืม
เป็นไรปะเนี่ยหน้าซีดๆนะเราอ่ะ
ก็แม่ดิออกไปซื้อของตั้งนานแล้วอะแต่ว่ายังไม่กลับมาเลยปกติไม่นานขนาดนี้นะฉันว่ามันผิดปกติอะฉันเป็นห่วง
คิดมากไปหรือเปล่าแก นานๆทีนางไปช็อป เอาหน่าสงสัยช้อปปิ้งเพลินอะ
ลี่ลี่อยู่ไหมลูก ลี่ พาแม่มาส่ง
ใครอะจ๊ะ เอ้าแม่ ลุงไปเจอแม่ที่ไหนอะจ๊ะ
เจอแถวนี้แหละแถวตลาดเนี่ยแกเป็นลมอยู่แถวตลาดเนี่ย
ขอบใจจ้ะลุง
ไปไปไปพาแม่เข้าไปในบ้าน
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไปหาเก้าอี้ให้แม่เร็ว
แม่จ๋านั่งก่อน นั่งก่อนจ้ะ
แม่ แม่จ๊ะ แม่เป็นไงบ้างอะ แม่จ๊ะ
ของมาส่งครับ มีใครอยู่ไหมครับ
เฮ้ยแกฉันสั่งข้าวไว้ฉันลืมอ่ะฉันมัวแต่เป็นห่วงแม่ เดี๋ยว เดี๋ยวฉันออกไปเอาก่อนนะ
โอเค โอเค
ฝากหน่อยนะแก
ได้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 
ของมาส่งแล้วครับคุณลูกค้า
มาเอาอะไรป่านนี้ฮะนี่มันกี่โมงกี่ยามแล้วมันสายไปครึ่งชั่วโมงแล้วอะแหกตาดูไหมว่ามันสายแค่ไหนอะ ของมันเน่ามันเสียหมดแล้วมันบูดหมดแล้วไปไหนก็ไปไปฉันไม่กินไม่จ่ายไม่เอาอะไรทั้งนั้นน่ะไร้มารยาทมาสายขนาดเนี้ยทำงานแข่งกับเวลาแท้ๆกลับไม่มาตรงเวลาจะไปไหนก็ไปเลยไป
เดี๋ยวเดี๋ยวฟังผมก่อนนะครับคุณลูกค้า
ไม่ ไม่เอาแล้ว
เอ้า พี่คนนี้นี่
แกรู้จักด้วยเหรอ
เออดิรู้จักก็คนเนี้ยมาส่งของให้ฉันช้าตั้งสองชั่วโมง ไม่รู้ว่าเขาแรนดอมคนคนเดียวมาส่งของไงก็ไม่รู้ทำงานก็ช้าส่งของก็ช้าเน่าบูดหมดแล้วมั้งกับข้าวแกอะ
ไม่มีความเป็นมืออาชีพแบบเนี้ยจะมาทำงานทำไมอ่ะนึกว่ามีแค่เคสฉันเคสเดียวที่ไหนได้ยังมีเคสเพื่อนฉันอีก
ใช่แก แบบเนี้ย ให้ไล่ออกไปเลย complain บอกบริษัทไปเลยนะไล่ออกไปเลยจ้า คนแบบนี้ไงอยู่ไปก็เกะกะบริษัท ถ่วงความเจริญทีมงานของคนอื่นเขา แบบนี้ไงถึงได้เป็นแค่คนส่งของ กระจอก
เสียงดังอะไรกันลูกเอะอะเลย อ้าวพ่อหนุ่มคนนี้นี่ คนนี้นี่
ฮะ
อ่ะยาดมหนูขอบใจนะลูกป้าดีขึ้นแล้ว
ไม่เป็นไรหรอกครับคุณป้า ผมไม่ได้ใช้หรอก ยังไงป้าก็หายไวๆนะครับ
ขอบใจจ้ะลูก
แม่รู้จักเหรอจ๊ะ
จ้าก็พ่อหนุ่มคนนี้แหละที่ช่วยแม่ตอนแม่เป็นลมมาลูก เนี่ยเอายาดมมาให้แม่ด้วย เขาไปเจอแม่พร้อมกันกับลุงพลแต่ว่าเห็นจะรีบไปส่งของให้ลูกค้าก็เลยให้ลุงพลมาส่งแทนนะลูก ขอบใจนะขอบใจนะพ่อหนุ่ม
ไม่เป็นไรครับป้า ที่จริงแล้วอ่ะ การบริการของพวกเราอ่ะตรงเวลาเสมอครับ ลูกค้าต้องได้อาหารที่สดสะอาดใหม่ทุกออเดอร์ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ชีวิตของเพื่อนมนุษย์ หรือว่าเพื่อนร่วมโลกเนี่ย มันอาจมีค่า มากกว่าอาหารที่เราหิวในตอนนั้นนะครับ ถ้าพวกคุณน่ะเจอเหตุการณ์แบบผม พวกคุณก็คงจะลืมหน้าที่ แล้วก็ไปช่วยชีวิตคนคนนั้นไปก่อน อาจจะผิดจรรยาบรรณบ้างในการทำงาน แต่ผมแค่บังเอิญผ่านไปเจอคุณแม่คุณป้าคนเนี้ยที่เป็นลม ผมมองแล้วอะว่าไม่มีคนแถวนั้น ผมเลยตัดสินใจทำแบบนั้น ช่วยเหลือในยามที่หลายคนมองไม่เห็น ปกติผมอะบริการลูกค้าส่งตรงเวลาอยู่แล้ว ครั้งเนี้ย และครั้งที่แล้วอะ ผมต้องขอโทษคุณทั้งสองคนด้วยนะครับ ผมใช้จิตใต้สำนึกของผมที่เป็นมนุษย์ดำเนินชีวิต มากกว่าการเรียกเงินจากค่าจ้างณตอนนั้น
ฉันขอโทษนะ งั้นของที่ฉันสั่งอ่ะเดี๋ยวฉันจะจ่ายให้เป็นสองเท่า ถือซะว่าเป็นน้ำใจจากฉันแล้วก็แทนคำขอโทษจากฉันด้วย งั้นนายเอาของที่ฉันสั่งอ่ะกลับไปทานแล้วกันนะ
อืม ใช่ใช่ ฉันขอโทษด้วยแล้วกันนะ แล้วก็ ขอบคุณแทนแม่เพื่อนฉันด้วย ขอบคุณนะ
ทีหลังอ่ะก็หัดฟังเหตุผลของคนอื่นหน่อยนะลูกอย่าเอาความคิดตัวเองเป็นใหญ่ เห็นไหมอายคนอื่นเขา